ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาอัพค่าพลัง Pedri เวอร์ชันของฟรีกันนะครับผม 95 นะเวอร์ชันนี้นะ 95 แต่ไม่รู้ว่าเวอร์ชันจะดีที่สุดหรือเปล่า ก็ต้องไปเทียบกับตัวอื่นอีกที นะครับผม โอเค ปัญหาตอนนี้ก็คือ ตัวอัพเวลหมดไม่หมดจริงๆ <laughs> หมดจริงๆนะครับผม โอเคมา อัพ stat นะฮะตามสูตรเนี่ยไม่มีเศษนะ ไม่มีเศษนะ ตามสูตรก็คือ ส่งบอลนะครับผม ส่งบอลใส่ไป 8 ส่งบอล8อุ้ยน่าจะโหดอยู่นั้นเนี่ย อุ้ย90เลยนะส่งสั้นน่ะนะครองบอลอีก8เอาดิเอาดิ ครองบอลอีก8 92 9โอ้โห โอ้โห โอ้โห แม่งของจริงนะครับผม โอ้โห dex อีก4นะฮะ dex 4 dex นี้ไม่เท่าไหร่ speed ต้นไม่เท่าไหร่ โลเวอร์8นะครับผม โอ้โห โอ้โห โลเวอร์8เหลือ4แต้มใส่ defense นะ ตามสูตรคืออัพเกมรับนะ defense อีก4โอเค รับได้ พอได้ นะ stamina 92 balance 88 speed ต้น82โอ้ ตรงนี้ของจริงนะครับผม บอลตรง92เลี้ยงบอล89แล้วบวกกับตัว92ส่งสั้น90เปดรี แม่เวอร์ชันนี้ก็สุดอยู่นะ นะโอ้โหไม่รู้จะปรับแต่งอะไรแล้ว น่าจะโอเคแล้วแหละ ตรงนี้ถ้าเพิ่มครองบอลได้สักอันหนึ่ง โอเคหรือเปล่า95 defense เอาออกได้ไหม ลองนะลอง เพิ่มครองบอล อย่างเงี้ยสุด นะแต่ค่าพลังไม่ขึ้นถึง95ฉะนั้นตามสูตรละกัน <laughs> นะฮะโอเค นะครับผม ไป ประมาณนี้เลยนะฮะใช่ของจริงว่ะเปดี นะไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ stamina เยอะก็ครองบอลดีทุกเวอร์ชันนะ97เอ๊ะ <laughs> overall 95 boost ได้97อีกแล้วนะครับผมขึ้นมาแค่2เท่านั้น นี่น่าเสียดายนะถ้าสัก98เนี่ยมันจะดูแบบมันดูแบบอีกขั้นหนึ่งเลยอะนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเปดรีนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับอัพค่าพลังเปดรีของบาร์เซโลนานะฮะโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย let's go.